นิ่งไว้นะนิ่งไว้นะสวยมากภาพนี้ นี่คือเบื้องหลังนะ
ไปครับ 5 4 เวลาเต็มที่แล้วนะ 3
เต็มที่เด้อ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่รายการเท่งน้อย Enjoy Show โชว์แบบไร้ขีดจำกัดนะฮะวันนี้ผมมาอยู่กับ นี่ครับบุรุษท่านนี้นะฮะผู้มีสโลแกนว่า นักร้องฟันไม่ผุสาธุทองจันทร์ <laughs> ไม่ใช่นะนี่ล้อกันเล่นนะฮะทายาทแท้ๆของสาธิตทองจันทร์นะฮะมาทำอะไรกันฮะวันนี้ครับผม
วันนี้ มาทำมาถ่ายทำ music ครับ
นั่งลงนั่งลงเลยฮะไม่ต้องนั่นเลยเราประชาชนใกล้ๆเลยนะฮะมาถ่ายทำมิวสิกวิดีโอหลายเพลงเลย
เป็นชุดแรกครับชุดตามรอยพ่อครับ
ตามรอยพ่อแล้วพ่อคุณคือใครอ่ะ
ไม่ใช่สาธิตสานิททองจันทร์สาธิตทองจันทร์
เดี๋ยวพี่นิดคนเก่า
พี่นิดคนเก่าสาธิตทองจันทร์
สาธิตทองจันทร์นี่คือพ่อคุณใช่ไหมฮะ
พ่อผมจริงๆครับ
ท่านผู้ชมครับพ่อเขาคือสาธิตทองจันทร์ พ่อคุณใช่ไหม
พ่อผมครับ
ที่ใส่แว่นเลแบน วันนี้มาถ่ายกี่เพลง
วันนี้ถ่ายทำทั้งหมด6เพลงครับ
6เพลงนี่มีทั้งเพลงใหม่แล้วก็เพลงที่เป็นเพลงฮิตแต่ก่อนก็มี
ใช่ครับ
มีเพลงอะไรบ้างที่จะเชียร์ฮะ
กุหลาบแดงครับของคุณพ่อสมจิตปอทองยุดน้ำตาเถิดน้องครับ กล่อมนางนอนออกพรรษาอีกแล้วแล้วก็ รักแท้คือแม่ผมครับ
นอกจากวันนี้นะจะเก็บบรรยากาศแล้วนะฮะอาจารย์ลาดเมืองอุบลนะฮะโปรดิวเซอร์
โปรดิวเซอร์ครับ
ยังมาแอบถ่าย music ให้ตัวเองด้วย
ใช่ครับ
ชื่อว่าเพลงอาเซียหลงลำซิ่ง
หลงลำซิ่งครับ
เห็นไหมนี่เขากลับบ้านกลับช่องหมดแล้วเราต้องมาพูดเปล่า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 อยู่อย่างเงี้ยจริงๆเลยครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้รายการเท่งน้อย Enjoy Show โชว์แบบไร้ขีดจำกัดนะฮะก็ให้น้องสาธุทองจันทร์ฝากเนื้อฝากตัวอีกสักนิดนึงนะฮะอ้อนแฟนเพลงหน่อยฮะทั้งในเมืองไทยแล้วก็ต่างแดนที่จะไปร้องนะฮะ
มาขอฝากเนื้อฝากตัวกับมิตรรักแฟนเพลง เชียร์พ่อตั้งใดกะขอให้เชียร์ลูกน้ำเนเด้อครับน้องนัทสาธุทองจันทร์มื้อนี้กะนำบทเพลงเก่าของคุณพ่อมาประยุกต์ร้องให้ดนตรีใหม่อีกทั้งหมด6เพลงนำกันฝากทั้ง พี่น้อง
ทาง YouTube ด้วย
ทาง YouTube และทางต่างประเทศนะครับ
ทางรายการพี่เท่งน้อย Enjoy Show ด้วย
Enjoy Show ด้วย Enjoy Show ด้วยครับ
ไอ Enjoy ที่ไหนฮะโอ้โหคุณจะเอาฮาไปถึงไหน
ไอเท่งน้อย
Enjoy นี่มันโทรศัพท์ ฝากไว้ด้วยฮะในรายการเท่งน้อย Enjoy Show โชว์แบบไร้ขีดจำกัดอย่างนี้เราอยู่ที่อีสานบ้านนา
บ้านนาครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชนแก้วหน่อยเฮียชนแก้วหน่อยชนหรือลำลูกกานะฮะที่นี่ครับ
ลำลูกกาคลองสองครับผม
ยินดีต้อนรับทุกท่าน
ต้อนรับ
มีคนรับให้ด้วยนะฮะนี่แสดงว่าเฮียฝึกมาดี ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่อีสานบ้านนา
อีสานบ้านนาครับ
โดยเฮียอะไรครับผม
สาครจตุพรเจ้าเก่าครับ
โอ้นึกว่าจำชื่อตัวเองไม่ได้นะครับ
จื้อได้
จื้อได้จื้อได้
เฮ็ดร้านมา20 กว่าปีแล้ว
เป็นยังไงฮะ20 กว่าปีนี้
20 กว่าปีก็ได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องกองฝ่ายไทยอีสานผู้มักมวนเพิ่นก็มาอีสานบ้านนา
เหมือนตึ๊บเลยทีนี้ครับผม
ตอนนี้ย้ายมาจากหม่องเก่า
ย้ายมาจากที่เดิม
ย้ายมาจากหม่องเก่าคือที่เดิมที่เดิมนี่คือคลองสองลำลูกกาข้างสภ.คูคต
ครับผม
ตอนนี้ได้ทำการย้ายมาหม่องนี่คือถนนเสมาฟ้าคาม
ครับผมถนนเสนาฟ้าคามครับฟังได้แค่นี้ครับผม
นั่นล่ะ
ฝากไปด้วยนะครับผมใครอยากที่
ครับฝากไว้ด้วย
ลูกอีสานบ้านเฮ้านะครับพ่อแม่พี่น้องครับเนาะอย่าลืมด้วยครับมากันตรงนี้นะครับเนาะ
มาอีสานบ้านนาครับ
อีสานบ้านนานะครับผมคอนเสิร์ตก็เพิ่งผ่านไปก็พรศักดิ์ส่องแสง
ครับ แมนครับ
ปะทะ
โทนี่ศรีสเลน
โทนี่ศรีสเรนนะครับคนที่ไหนสุรินทร์หรือเปล่าสุรินทร์
สุรินทร์
ใกล้ๆที่จะถึงนี้ต้อนรับกุมภานี่
วันวาเลนไทน์
เมนบอ
แต่ว่าวันที่
14 กุมภาวันวาเลนไทน์
10ครับ ครับแต่นี่มาก่อนใจฮ้อนครับ
มาวันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่10ครับวันศุกร์ที่10 ต้อง
มีความสุขวันศุกร์ที่
ครับผม
10 กุมภาพันธ์
ครับกับคอนเสิร์ต
2560 คอนเสิร์ตอะไรอย่าง
ครับ แพรวาพัชรี
โอ้ท็อปไลน์ตัวเนี่ย
ครับ
ปะทะผู้ใดครับผม
โทนี่ศรีสเรนเจ้า
โอ้มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วมาตามคำเรียกร้อง
ครับเฮียสาคูฮะ
สาคร
โอ้โหนิดหน่อยครับวันนี้เรามาทำอะไรกันรู้ไหมครับผม
บ่หูแล้วหมู่เจ้ามาเห็น
บอกหูนี่ต้องถามเสี่ยราชเมืองอุบล
ครับท่านเสียราชเมืองอุบลสวัสดีครับ
เสี่ยราชสวัสดีครับผม มาทำอะไรบอกท่านผู้ชมด้านนู้นด้วยครับ
ครับสวัสดีครับเมื่อนี่มีโอกาสมาถ่ายมิวสิกสาธุ ทองจันทร์ทายาทสาธิต ทองจันทร์
โอ้โห
อัลบั้มผมบอกว่าอัลบั้มตามรอยพ่อ ฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อสาธุทองจันทร์
โอ้ตามรอยพ่อตามรอยพ่อ
อัลบั้มตามห้อยพ่อนะ
โอ้จริงๆเลย
และก็ขอขอบพระคุณอีสานบ้านนาที่เพิ่นเอื้อเฟื้อสถานที่จังได้มีโอกาสมื้อนี้นะแล้วก็ท่านใดที่อยู่ละแวกเสมาฟ้าคามนี่ว่างๆก็แวะมาเบิ่งเพิ่นมีทั้งหมอลำสิ่งมีทั้งหมอลำกรมาโชว์ หมุนเวียนทุกๆเดือนนะแต่ละอาทิตย์นี่สิมีบ่ซ้ำซากกันเชิญเด้อพี่น้องเด้อ
แกคือว่านานเนาะ แกคือว่านานเนาะ
ผมก็สิแวะมาอยู่เรื่อยๆแวะมาหยัง
หมอนี่คือสอบกล้องหลายแล้วว่านานนาน
แวะมาซิมอาหารน้ำเพิ่นเพราะว่าอาหารเพิ่นก็แซ่บดนตรีเพิ่นก็ม่วน
โอ้หลายชั่วโมงแล้วเนี่ย
ส่วนให้เบิ่งเว้าซะง่ายๆนั่นล่ะ
ป๊าด
ขนาดผมก็เบิ่งหมอร้องหมอลำอยู่คู่มือคู่เว้นยังอยากเบิ่งอีกเอาขึ้นเบิ่งที่แหละพี่น้องเชิญเด้อเชิญเด้อครับ
ของแท้ คร
โอ
ขอบคุณคัรับสวัสดีค้รับ
บ
ขอบคุณเซราชครับขอบคุณเซราช
ขอบคุณหลายๆครับ
สุดยอดจริง
สวัสดีครับดอกกุหลาบไหมครับ
ๆอ้าว นี่ใครเนี่ย สาธิต ทองจันทร์ใช่ไหมเนี่ย
สาธุสาธุ
โอ้
สาธุสาธุ
เชิญ คนนี้หรือเปล่าที่ทำให้แดนเซอร์เหนื่อยตั้งหลายเพลงอ่ะ คุณอย่าทำอย่างนี้อีกนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับที่อีสานบ้านนานะครับเด็กน้อยคนนี้นะฮะตามหาความฝันตามหาพ่อเขานะครับผมคงจะได้พบพ่อเขาเร็วๆนี้
ตามรอยพ่อตามรอยพ่อ
ตามรอยพ่อนะครับผมวันนี้
หมายถึง เอาเพลงของคุณพ่อมาขับร้องใหม่
ถูกต้องครับเฮียราชครับนะครับผมอ่ะวันนี้รายการเท่งน้อย Enjoy Show โชว์แบบไร้ขีดจำกัดลาไปก่อนครับขอบคุณเฮียสาครแห่งร้านอีสานบ้านนาครับสวัสดีครับอ้าวชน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 ช
ครับสวัสดีครับ ตำจอก
นโอ้ยเอา
เอาหน้ามาเติม